สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 17:42 นาทีครับท่านผู้ชมที่ถามคำถามว่า GT200 Alpha 6 จบยังไง หลังจากที่มีการทดสอบออกมากับ GT200 พบเนี่ย 4 ใน 20 วันนี้เอาคนที่ต้องบอกเนี่ยนะครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่นำมาซึ่งการตรวจสอบอุปกรณ์ GT200 ในเมืองไทยอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับ
ครับถามอาจารย์ตรงนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
กดดันไหมก่อนหน้านี้ก่อนจะรู้ผลที่ไปร่วมเป็นคณะกรรมการฝ่ายซ่อน
ครับ กดดันมากๆครับคือโดยพื้นฐานตอนแรกเนี่ยพวกผมเข้าใจว่าผมแค่นำเสนอเรื่องพวกนี้ให้กับสังคมไทยได้รับทราบแล้วก็ได้มาเป็นในส่วนที่นำเรื่องถึงคณะรัฐมนตรี
ครับ
ให้คณะรัฐมนตรีมีการพิจารณาคือเราบอกแต่แรกแล้วว่าอยากให้สวทชเป็นเจ้าภาพในการทดสอบพวกนี้แล้วก็ไม่คิดว่าพอเสร็จตรงนั้นปุ๊บเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งในกรรมการทดสอบเครื่องกับเขาด้วยแล้วก็ไปอยู่ในฝ่ายซ่อนอีกด้วยมันเลยทำให้ดูเหมือนกับเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายซ่อนกับฝ่ายหาผมพยายามบอกตั้งแต่แรกว่าผมเป็นสักขีพยานนะผมเป็นคนช่วยดีไซน์การทดลองก็ได้ซึ่งการทดลองทั้งหมดที่เราเห็นนี่เราก็ดีไซน์กันมาใช้หลักของเมืองนอกทั้งหมดเลยครับ
ครับ ครับ ฮะ
มันกดดันกัน
ฮะ
ครับ
ก่อนที่จะรู้ผล
ครับ
เนี่ยนะคือในแง่ของความน่าจะเป็น
ครับ
ที่ผมเรียนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะความน่าจะเป็นมันก็อาจจะออกมาเป็น5ก็ได้10ก็ได้ 15 ก็ได้แล้วแต่
ครับครับ ครับครับ ครับ
ก่อนที่จะรู้ว่ามันออกมาเป็น4เนี่ยเป็นยังไง
โอ้ยกลัวสุดๆเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทางสถิตินะครับออกมา20เต็มก็เป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้น้อยมากๆในปัญหาคือว่าผมกลัวว่าสังคมไทยเราเองเนี่ยหนึ่งคือเราก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เราก็ยังไม่เข้าใจวันนี้เราคงได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็ได้เหมือนกับได้ฝึกตั้งคำถามว่าทำไมทำไมทำไมมากขึ้น
ฮะ ครับ
เสร็จแล้วเราได้เห็นกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทำ double blind ทำห้องทดสอบ นักข่าวหลายคนแบบเอ๊ะหมกเม็ดหรือเปล่าทำไมต้องเอานักข่าวออกไปข้างนอกนั่นเป็นหลักการเพื่อให้เห็นว่าไม่มีการรบกวนจากอะไรเลยไม่มีการส่งซิกอะไรได้
ไม่มีปัจจัยภายนอกว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่ามีไอ้เรื่องที่3ที่ยากที่สุดคือเรื่องสถิติ คือจริงๆแล้วเนี่ยการบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องพวกนี้จะทำงานเป็นดาวสุ่มหรือเปล่ามันฟังเหมือนกับ1ใน4 1ใน 4 1ใน 4กล่องเนี่ยมันคือประมาณ5ครั้งที่ว่าแต่จะมีช่วงของสถิติอีกที่บอกว่าถึง5ครั้งแล้วก็ยังบอกว่ามันยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นเครื่องที่ทำงานได้จริงมันจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆความเชื่อมั่นขึ้นไปเรื่อยถึง13งั้นตอนแรกผมลุ้นว่าอุ้ย
ฮะ อธิบายยาก
เกิดมันใช่คือตอนแรกถ้ามันเฮี้ยนถึง13เนี่ยผมจบอาชีพผมเลย ผมว่ามันไม่ผมเชื่อว่ามันทำงานไม่ได้ไง
คือออกมาในแง่ความน่าจะเป็นเนี่ยมันออกมา13ตุ้มเนี่ย
ผมเลิกเลย
ตอนนั้นคิดไหมถ้าเกิดมันออกมาไงทำไง
คิดอย่างเดียวว่า มันไม่ปกติ มันไม่ปกติแต่ไม่ได้หาเรื่องใครนะมันไม่ปกติจากสมมติตอนแรกเราบอกว่าระเบิดขนาด20กรัมคุยกันไว้
ฮะ ฮะ
มาถึง1ปอนด์ถึง4ระเบิดจะถล่มตึกทั้งตึกได้เอ๊ะคนก็จะถามว่ามันมีอะไร ตุกติกหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าด้วยศักดิ์ศรีทหารไทยไม่มีโอเคนะฮะฉะนั้นมั่นใจว่า13ไม่ถึงแน่แน่แต่ถ้ามันตกตรง gray area ตรงนั้นเนี่ยไอ้เทาๆพวกนี้ตั้งแต่6ถึง13เนี่ย
ใช่
แล้วผมบอกว่าด้วยสถิติผมนักคำนวณแล้วเนี่ยพวกนี้เชื่อถือไม่ได้แต่คนไทยไม่คิดอย่างนั้นแน่ๆแต่นั่นที่ลุ้นระทึกมากเลยว่าจะเป็นยังไง
แต่สุดท้ายก็ออกมา4
โอ้โห ขนลุกตอนนั้น
แต่แน่นอนก็ทำให้ฝ่ายที่เขาเชื่อมั่นเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นอีกทางหนึ่งเลย
ไม่เข้าใจฮะนั่นเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกหลายๆคนก็ค่อนข้างเชื่อ คือเลขหลายๆเลขที่เราได้มาตอนก่อนนั้นเนี่ย 70% บ้าง 80% บ้างมันเป็นเลขที่ไม่ได้มาจากการทดลองนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นณวันนี้เมื่อผ่านกระบวนการทดลองเราเห็นเลขจริงเนี่ยมันได้ตัดสินใจง่ายขึ้น ในมุมนักวิทยาศาสตร์เราไม่ได้บอกว่าชนะค้าคานหรือสะใจเลยเป็นต้นแต่เราบอกว่าเนี่ยคุณมีเลขจริงแล้ว ไปคิดต่อไหมว่าจะใช้ซื้อไปหรือไปใช้ยังไงบ้าง
ฮะคุณเจ๊แอมบิงโตตาหยงประธานกรรมาธิการในสภา
ครับ ครับ
ออกมาบอกว่าฝ่ายกองกำลังเนี่ยเขาร้องไปว่าเขาอยากให้ทดสอบใหม่เพราะว่าจริงๆตอนที่ทดสอบเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกปลอมปนเปื้อนแต่เขาเกรงใจ
ครับ
ก็เลยอยากให้ทดสอบใหม่ได้เห็นข่าวใช่ไหม
ครับผมเห็นข่าวบ้างครับอันนี้จริงๆเรามีสัญญาลูกผู้ชายกันนะครับตอนแรก ว่าถ้าเกิดผลการทดสอบออกมาเป็นยังไงเราจะไม่โต้แย้งผมเนี่ยผมโดนกดดันมาเยอะมากแล้วผมบอกว่าผมโดนกดดันว่าถ้าผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยผมห้ามออกสื่ออีกนะจะเห็นว่าเมื่อวานผมไม่ติดต่อสื่อเลย
ครับ
แต่ว่าก็เนื่องจากเคยผมก็เห็นภาพอยู่ว่าก็โอเคก็เห็นภาพแล้วมัน4 กับ 20ถ้าเกิดมีใครโต้แย้งผลต่อไปนี้ สัญญาที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะ ผมจะมีสิทธิ์ในการที่ผมจะตอบโต้นะต้องบอกกันก่อนละกันแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับการทดลองทั้ง20ซ้ำที่เราทำวันนั้นซึ่งยาวมากผมเหนื่อยจริงๆเลยตั้งแต่ 10 โมงเช้ายัน 4 ทุ่ม
ถึงใช่ฮะ
โอ้โหนานไม่เยอะนานขนาดนี้
12 ชั่วโมงกว่า
นานมากๆแต่ว่าบางครั้งก็เร็วคือเราอยู่ห้องซ่อนเราจะไม่รู้เลยเรารู้แต่ว่าเขาจะโทรมาบอกเราว่าเสร็จแล้ว บางครั้งก็รอไปเอ๊ะ20 นาทีละ30 นาทีละ40 นาทีละก็ไม่โทรมาสักทีก็เกิดการเขาเรียก reset หมายความว่าคนนู้นบอกว่าไม่ไหวแล้วเพลียหรืออะไรก็ตามไม่หยุดเราขอเริ่มต้นกันใหม่ซึ่งในเชิงของเกมผมบอกก็โอเคแฟร์ ตอนนั้นอาจจะไม่ได้กินข้าวเย็น เอาเรื่องจริงๆก็คือว่าครั้งที่19ครั้งที่มีปัญหาคือครั้งที่ข้าวเย็นยังไม่เสิร์ฟ ก็เราก็ยังแซวๆกันในห้องซ่อมตัวว่าองค์ใจเรายังไม่กินข้าวเย็นเบรกกินข้าวเย็นแล้วกันแต่ทุกคนอยากกลับบ้านทุกคนไม่อยากค้างคืนกันต่อ
แต่ไม่มีปัจจัยอื่น
เขาเท่าที่เราทราบเราคิดว่าเราได้ยินว่ามีรถขนข้าวเย็นเนี่ยผ่านมา ถ้ารถขนข้าวเย็นมีผลต่อปัจจัยตรงนี้มันก็คงไม่ใช่ละ เครื่องนี้ถ้ามันทำงานได้จริงรถแค่นี้ไม่หนุนแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มพูดว่าอาจจะมีสารปนเปื้อนในห้องอันนี้ไม่แฟร์ เพราะว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้มาจัดที่นี่ตอนแรกบอกว่าให้จัดที่ราชบุรีให้จัดที่ภาคใต้นั่นมันปนเปื้อนเต็มไปหมดเลยมันทดสอบไม่ได้
ฮะ
พอเรามาตรงนี้ปลดเนี่ย เรามีการ test ครั้งแรกสุดเลยก่อนจะเริ่มต้นเกมจริงๆคือเอาทั้ง4กล่องในวางไว้ตรงกลางแล้วก็ให้เดินหาเขาก็ชี้ไปที่กล่องตรงกลางได้ไม่ได้ชี้ไปที่ริมๆใช่ไหมมันไม่มีสารปนเปื้อนข้อที่1ข้อที่2จากระเบิดที่แค่20
ฮะ
กรัมเป็นแท่งขนาด1 ปอนด์ 1.4 ถ้ามันมีอะไรเป็นเปื้อนจริงมันก็ควรจะชี้ไปหาก้อนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ดี
เพราะว่าวัตถุที่ทดลองมันใหญ่มาก
ครับ
มันเป็นขนาดตัวอย่างที่ใหญ่มาก
ฉะนั้นในมุมของผมซึ่งเป็นมุมของคนที่บอกว่าเครื่องนี้มันทำงานไม่ได้มันเป็นมุมของการที่จริงๆแล้วเครื่องพวกนี้มันคือแรงของคนในการสั่งไปสั่งมาฉะนั้นถ้าพูดตรงๆก็คือว่า ไม่สามารถตัดสินใจชี้ได้เท่านั้นเอง
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น อาจารย์กำลังย้อนกลับไปว่าวันที่ตกลงกันก็คือว่าผลออกมาไงทุกคนต้องยอมรับ
ครับ
ถ้าวันนี้ออกมา15 อาจารย์ก็ต้องยอมรับ
ครับ ผมก็ถ้ามหาลัยเขาจะไล่ผมออกก็ต้องยอมรับนะครับ
นะฮะบังเอิญวันนี้มันออกมา4ไม่ใช่บังเอิญมันเป็นวิทยาศาสตร์
ถูกต้องครับครับ
ออกมา 4ก็น่าจะยอมรับกันตรงนั้น
ครับ
นะตอนนี้ ในแง่ของพื้นที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าระงับซื้อแน่
ครับ
ถูกไหมในพื้นที่จะเร่งส่งคณะกรรมการลงไปอธิบาย
ครับ
แต่ว่าในพื้นที่ก็มีจำนวนหนึ่งซึ่งอยากจะเลิกใช้ เพราะความไม่มั่นใจมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ใช้ไม่ได้เนี่ยนะ
ครับ
อีกจำนวนหนึ่งผู้บังคับบัญชาก็บอกว่ายังไม่มีเครื่องมืออื่นเขายังต้องใช้ต่อเสริมความเชื่อมั่นแค่ชี้เป้าเหมือนกับอย่างคุณหญิงหมอก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยนะก็คือว่า
ครับครับ
ก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เป็นตัววัด 100% แต่ว่าพอชี้เป้าแล้วใช้เครื่องมืออื่นเข้าไปประกบเนี่ย
ครับครับ
อาจารย์เห็นไง
คือต้องทีละอย่างก่อนครับจริงๆถามว่าผมพอใจกับได้ทำการทดลองที่ว่าไปแล้วยัง
อืม
ผมบอกว่ายังเพราะว่านั่นเป็นแค่การทดสอบประสิทธิภาพ
อืม
เรายังไม่เคยทดสอบทางวิทยาศาสตร์เลยว่าตรงไอ้เครื่องพวกนี้มันทำงานจริงยังไง
อืม
แล้วจริงๆผมรู้อยู่แล้วมันทำงานจริงยังไงแต่ว่าไม่เคยยอมรับกันแล้วผมก็เรียกร้องตลอดตอนที่เข้าไปเป็นกรรมการตรงนั้นเขารับปากผมว่าจะมีทดสอบทางวิทยาศาสตร์แต่สุดท้ายบอกไม่ทำ
อืม อืม อืม
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทดสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราได้คำตอบชัดๆเช่นผมมีสมมติฐานชัดเจนเลยว่าเครื่องนี้มันใช้แรงของคนในการทำ
อืม
มันไม่เคยหมุนเองได้
ไม่ใช่เหมือนเหนือธรรมชาติ
ไม่ใช่มันไม่สามารถหมุนเองได้มันอยู่นิ่งเฉยๆถ้าผมเก่งพลังงานอะไรมันก็ไม่หมุนแต่ถ้าผมถือเนี่ยผมจะชี้ใครก็ได้
อืม
ผมชี้ใครก็ได้
อืม ครับ
ฉะนั้น
คือถ้าอาจารย์นี้มาผมเคยเล่น
ถ้าทำได้
คือผมบังคับได้จริง
ครับครับ
บังคับได้โดยคนไม่รู้สึกว่าผมยกขึ้นยกออกด้วย
ใช่ อย่างเดียววันนี้เราจะคุณได้ดูอัลฟาซิกกันก็เห็นชัดๆว่าชี้ได้เพราะก็คือว่าถ้าอย่างเงี้ย ถ้านำไปใช้สถานการณ์จริงนะครับมันยังพอใช้ได้เช่นเจ้าหน้าที่ที่เขามีความสามารถในการตรวจพิสูจน์ระเบิดเขามีเซนส์มีความสามารถการพิสูจน์เนี่ยเขาเหมือนกับเครื่องขยายสามัญสำนึกเขาขึ้นไป
อืม อืม
ในการที่เขามองดูว่าตรงนี้มันน่าจะมีระเบิดอยู่แต่ว่ามันไม่สามารถเป็น point ในการชี้ได้กันคำว่าชี้เป้าจะใช้ในกรณีนี้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นลักษณะการไปชี้คนเนี่ย อันนี้ต้องขอให้เลิก การที่บอกว่าไปชี้ว่า
อื ม
คุณมียาเสพติดหรือเปล่าหรือว่าอัลฟาซิกไปใช้ไหมหรือว่าคุณมีสารระเบิดหรือเปล่าตรงนี้ไม่แฟร์ ไม่แฟร์
เขาบอกได้ไหมว่าเอาไปชี้เบื้องต้นแล้วเอาเครื่องมือที่แน่นอนเข้าไปตรวจอีกทีหนึ่งตรวจค้นตัวอีกที
ก็เอาเครื่องมือเบื้องต้นเข้าไปเลยเอาเครื่องมือที่พิเศษนี่เข้าไปเลยในสถานการณ์ตรงนั้นคุณมีสิทธิ์จะทำได้อยู่แล้วคุณบอกว่าผมสงสัยครับก็ขอเอามาใช้แต่ไม่ใช่เอาพวกนี้ไปชี้
อ่า
ถ้าเป็นผมเนี่ยโดยส่วนตัวอยู่มาชี้ผมไม่ได้บอกว่าผมรู้อยู่แล้วมันใช้งานไม่ได้อย่ามาชี้ผมแต่ถ้าบอกว่าอาจารย์ครับขออนุญาตขอป้ายไปเข้าเครื่องเช็คหน่อยก็เอาสิเพราะผมรู้นั่นเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็ทำเลย
แล้วอาจารย์ก็แยกแยะออกมาว่าถ้าเป็นคนเนี่ยมันเป็นเรื่องสิทธิของเขาอย่าไปใช้
ครับ ใช่
หยุดเลย
ใช่ผมขอร้อง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชำนาญในการหาระเบิดจะเอาไปชี้เป้าบ้างก็แล้วแต่
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหม ก็อาจจะทำให้แคบในหมุดนี้จุดนี้อยู่นี่ไงอันนี้เข้าใจ
ใช่ ใช่มาอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ได้อย่างนี้ ครับ
ก็คือกำหนดพื้นที่ในการค้นหาให้แคบลงแคบลง
เพราะมันเหมือนกับขยายเลยว่าโฟกัส สามัญสำนึกจิตสำนึกของเขาที่เขามีความสามารถอยู่แล้ว
มันเหมือนกับว่าผู้เชี่ยวชาญระเบิดเนี่ยที่การหาระเบิดเขาจะรู้ว่าประมาณไหน
ใช่
แล้วจิตใต้สำนึกเขา
ใช่
จะทำงานประกอบกับประสบการณ์ของเขา
ใช่ใช่ ครับ
อ๋ออันนี้อธิบายได้
ครับถูกต้องแต่สถานการณ์ไปชี้คนเนี่ยเราแยกแยะไม่ได้เราแยกแยะไม่ได้ว่าเขาชี้ด้วยจิตสำนึกหรือแยกแยะด้วยจิตสำนึก
อันนั้นอาจจะมีเรื่องอคติเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ผม น่ากลัวมากเพราะสมมติว่าผมบอกดูแล้วผู้ชายคนนี้ท่าทางแล้วน่าจะมีท่าทางภูมิฐานมีเครื่องชี้เงินแล้วผมบอกมีเงินเยอะนี่ อย่างเงี้ยมันคิดได้สารพัดอย่างเมื่อวานก่อนผมไปเดินเล่นผมไปคุมสอบผมก็อ้าวคุณมีโพยสอบแต่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเขาเชื่อถือตามเราเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่ามันใช้ได้จริงแต่ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ได้ใช้ไม่ได้จริงเนี่ยไม่ควรจะไปยุ่งกับมนุษย์
ครับอ่ะอันนี้คือชัดเจนนะท่านผู้ชมฮะก็คือว่าถ้าเจ้าหน้าที่จะใช้ไปบวกประสบการณ์ของท่าน
ครับ
ในการกำหนดแคบหรือให้เข้าแคบลงเพื่อจะเข้าไปค้นหา
ครับ ครับ
ว่ากัน
ครับ
แต่กับคนเนี่ยขอให้เลิกทันที
ผมขอเถอะ